อันนี้เขาเรียกว่าบะหมี่งานะ เราใส่งาใส่พริกป่น แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศสองยี่ห้อ ถั่วป่นนะ แล้วก็ซอสทาคุมินะ เดี๋ยวเราก็จะเค้ากัน เส้นแบนนะ ว้าว ซอสทาคุมิ มันจริงใส่ซอสพริกด้วยนะ เพราะว่าหาซอสพริกไม่เจอนะคะ หรือว่ามันหมดไปแล้วก็ไม่รู้ ทำทานเอง อยากใส่อะไรก็ใส่ไป อร่อยก็วันหลังก็ไม่ต้องเอา ถ้าไม่อร่อย เอ้ย ถ้าอร่อยก็ทำไปเรื่อย ถ้าไม่อร่อยเราก็เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ นะคะ แค่นั้นจบ ข่าวต่างเทศ